ไงบ้างได้เจอน้องๆด้วย
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้คนมาเยอะมาก
ใช่วันนี้คนมา
แล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นครอบครัวของพวกเราอีกนะคะ
ครับ ก็อยากเห็นหน้าตาของคนที่สมัครแล้ว อยากรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะมีเสน่ห์อะไรที่แบบว่าอยากให้พี่ๆจะได้เรียนรู้จากน้องบ้าง
โอ้โหที่นี่เรียนรู้อย่างเรา
อะไรอย่างรุ่นเราเอาอะไรมาขายตอนที่เราเข้าวงการใหม่
เออ
จวบ
ๆช่วงเราขายตอนรุ่นเราอ่ะตอนรุ่นเราอ่ะ
ไหนลองขายสิลองขายตัวอย่างให้น้องๆดู
เออเราขายดิ เออดูดิ
อาจจะเป็นความตลกที่หาไม่ค่อยได้ในตึกนี้ครับ
เออ
ครับ
แต่พี่มาร์กนี่คือความเซ็กซี่เลยนะ
ฮะ
เออ
เคยเห็นเหรอครับ เคยเห็นไหมครับ
เขาบอกที่อยู่เซ็กซี่พี่ไม่เคยเห็นเลยอยากเห็นเนี่ยวัน
เคยเห็นไหมครับ
ผมก็
เนี้ย
เดี๋ยว
ไม่เคยเห็นผมก็
จะได้เห็นในแฟนคอน
ขายเว้ยไปขายเว้ย อ่ะ
ครับ
แล้วฟิล์มอ่ะลูกแล้วฟิล์มอ่ะลูก
ค่ะ
ตอนที่เราเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยเออเราเอาอะไรมาโชว์เราเอาอะไรมา present
ของฟิล์ม ตอนนั้นน่าจะใช้ความเป็นตัวของตัวเองใช่ตอนนั้นใช้ความสดใสเข้าสู้อย่างเดียวเลย
อ่า ไม่เซ็กซี่
ไม่เซ็กซี่โกะออกแนวโกะเลย
เออ อ่ะน้ำตาลล่ะคะ
ค่ะ หนูไม่ได้ประกวดอะไรกับเขาเลย
ขอเคล็ดลับหน่อยน้ำตาลต้องขอเคล็ดลับเพราะเราทำหน้าที่พิธีกรมาก่อนเราต้องรู้ว่าต้องมาตรงไหนถึงจะเข้ารอบได้
เออ
ก็คือเดินเข้าไปหาพิธาเลย
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงใช่ป่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ป่ะเหมือนเคยได้ยินมาเหมือนกัน
เดินเข้าไปเลยว่าพี่ถาสวัสดีค่ะเขาบอกว่าโอเค
อ่า
ถ้าน้องโอเคก็เซ็นเลย ไม่แต่นี่คือการประกวด อันนี้คือแข่งขันไงสมัยนั้นมันยังไม่ค่อยมี
อ่าคนละแบบกัน เออ
รุ่นแบบรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่อะนะ
เออ
มันยังไม่มีการประกวดไง
อ๋อครับพี่
แต่ว่ารุ่นน้องๆเนี่ยเริ่มมีการ
ครับ
เริ่มมีการ
ประกวด ก็อยากจะให้น้องๆพกความมั่นใจแหละความ
อ่า
ครับ
เป็นตัวเองที่เป็นแบบความ original ของเรา
ค่ะ
ครับ
อะไรที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าฝืนหรือพยายามอะไรเงี้ยแล้วอาจจะมีคนอื่นเป็นไอดอลอาจจะหยิบยกความมั่นใจของคนอื่นมาใส่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อยากให้กำลังใจน้องๆหน่อยหลายๆคนแบบอุ้ยดูชื่นชมผลงานเรา
เออมันยังไม่ค่อยไม่กล้าความไม่กล้ากล้ากล้ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงจะว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งอยู่แล้วเขาแบบว่าความสามารถเยอะ
ใช่
แล้วก็แบบว่าเป็นเรียกได้ว่าเด็กรุ่นนี้เป็นเด็กมีของเขามีของที่จะโชว์เยอะ
ใช่
ก็อยากจะแบบว่าอย่าเก็บไว้ดูคนเดียว
ใช่
มาแบ่งให้กับทุกคนได้ดูด้วยครับ
พี่มาร์คเชิญชวนหน่อยสมัครทางไหนยังไงรู้ไหม
รู้ครับ <laughs> สมัครได้ 3 ช่องทางนะครับ ก็มี www.gmmtvpockyidol.com นะครับแล้วก็
ครับ
#GMMTVPockyIdol นะครับแล้วก็ผ่านทาง
ถูกต้องครับ
QR code ในช่องทางต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้ขึ้นที่จอตอนนี้ไม่มีแล้วไม่เป็นไรครับผม
ครับผม
อ่ะน้ำตาลกับฟิล์มค่ะ
ก็จริงอ๋อโอเค จริงๆแล้วมันสมัคร
เหลือเวลาไม่กี่วันแล้ว
ใช่ก็
รอซ้ำของเรา
วัน อ๋อหมายถึงว่าเรื่องบอสซัมเหรอหนูก็เลยต้อง
เอ อ
อาจจะข้ามไปเร็วหน่อย
ขายของให้น้องก่อน ขายของให้น้องก่อนไหม
ขายของเลย
ขายของให้น้องก่อนมา
ก็ใครที่มีอายุ15ถึง 24
15
เออ
ถูกต้องครับ
ปีใครที่อายุไม่เกินนะคะ ก้าวเท้าเข้ามาเลยใช่มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
มีคุณสมบัติมีคุณสมบัติครบ บุคลิกภาพดีเป็นตัวของตัวเองมีเสน่ห์
ใช่
เปิดรับสมัครถึงแค่วันที่ 25 สิงหาคมนี้เท่านั้น
ถูกต้องถูกต้อง
คือไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจรีบตัดสินใจนะครับ
ใช่
ลองดูค่ะไม่เสียหาย
ครับผม ครับ
ค่ะ แล้วเราขายของเลยได้ไหมคะ
เอาได้
เออใครสิครับ
Blush Blossom นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้บัตรหมดแล้ว 2 วัน
หุย
อันนี้จะมาดูไหมผู้ออกสื่อเลย
เดี๋ยวจะไปดูเพื่อนแน่นอนครับ
ค่ะก็ บัตรหมดแล้วแต่ว่าเรามี
ครับ
live streaming นะคะ
ถูกต้อง
บอกเลยว่าต่อให้มาที่หน้างานก็สนุกอยู่แล้ว แต่ว่าทางบ้านก็จะรับชมความสนุกได้อย่างครบถ้วนเหมือนกันค่ะ
เนี่ย
ครับ
เห็นการซ้อมก็ขมักเขม้นจ้ะ
โอ้โหแฟบ
เออแฟนอีกแล้วเหรอ
ยังไง
มันแฟนแค่ไหนฉันไม่เชื่อหรอก
น้องฟิล์มอะกินข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอะตอนเนี้ย
เอ้ย
เต้นวันละ10 ชั่วโมง
ทำไม
10
ขั้น
จริง
ชั่วโมง
ต่ำอะ
ปะ
เออ
เมื่อวาน10 ชั่วโมงกลับบ้านหลับปอดหลับป๊อกไปเลย
เออ
ไม่ร้องเลยไม่ร้องเลยเหรอ
ไม่ร้องเลยเต้นอย่างเดียวเลย
เต้นอย่างเดียวเลยเหรอ
ช่วงนี้ซ้อมเต้นก่อน
ฝึกก่อน
อ๋อโอเค
ไงจำท่าก่อน
ฝึกก่อน
เข้าใจเข้าใจ
ฝึกท่าก่อน
เออเป็นไงบ้างแบบการซ้อมกับเพื่อนๆเองมัน
เข้าใจเข้าใจ
joy ไหมคะ
joy มาก joy มากบอกเลยว่า งานใหญ่ งานใหญ่นะคะ
เออ
ลูกสาวพี่ถาครั้งนี้แบบจัดมาแบบ แฟดอะบอกเลยว่าแฟดคือสนุกก็บอกเลยว่าเพลงที่เลือกมา
เออ เออ
คิดมาแล้ว
อ่า
คิดมาแล้วบอกเลยว่าทุกคนสนุกแน่นอน
มี
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาเต้นม่วนจอยกับพวกเรา
แอบแบบว่า spoil ให้พวกเราเล็กๆหน่อยอันนี้ทำหน้าที่ <laughs> อยากรู้อยากรู้แอบ spoil เล็กๆหน่อยได้ไหม
อ่ะได้คุณทำเลยทำเลย เออ
ว่าความสนุกเนี่ย กี่ถ้าเปรียบเป็นพริกเนี่ยกี่เม็ด ความ
10,000 เม็ดอะ
หมื่นเม็ดเลยเหรอพริกมันจะลิ้นชาวนะน้ำตาล
10,000 เม็ดใช่ ลิ้นนับไม่ถ้วน
เออโอเค
ทีมเพลงของทีมเพิ่ง
อ๋อใช่
อ๋อ
ปล่อยมาเลยวันนี้
วันนี้เราเพิ่งปล่อยเพลงธีมนะคะฤดูของเราไปฟังด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวฟังเลยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ
จัดไปค่ะ
เพลงมันพิเศษยังไงคะ
เด็กยังไง
พิเศษยังไงเหรอคะ
รวมสาวๆทั้งตึก
ก็คือรวมใช่
ใช่
เออ
รวมไว้เลย
เออ
รวมไว้เลยแบบ ก็จะมีหลากหลายรสชาติที่อยู่ในเพลงนี้นะคะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะมีความเป็นเหมือนซีรีส์ของพวกเราเนี่ยเข้าไป
กิมมิคใช่
สอดแทรกเข้าอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
ครับ
จะได้เห็นหมวดเซ็กซี่น่ารักหวานมีครบหมดเลยใช่ไหมคะสำหรับพวกเรา
หมายถึงใครคะ
มาถึงน้ำตาล
หนูเหรอ หนูเซ็กซี่เหรอ
เออ รู้จูแล้วค่ะ
หนูเซ็กซี่ไหมคะพี่จู
โอ้เพื่อนเบาๆหน่อย <laughs> อยากให้เพื่อนเบาๆหน่อย
เออเออ
ก็จะได้เห็นหลากหลายรูปแบบในสิ่งที่เราทั้งสองคนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไม่เคยทำนะคะ ก็จะได้เห็นใน Blood Blossom
ทางบ้านถามมาค่ะจะมี moment ฟินๆไหมคะ
แน่นอน
เอ้ย
แน่นอนมากกว่าฟิน
อุ้ยมั่นใจมากเลยเหรอ
อยากเห็นอะไรล่ะ
น้ำตาลบอกเลยมากกว่าฟิน
กลัวจะเห็นน้ำตากัน
ตัวอย่าง
เออเดี๋ยว
มีทำดีๆเอาซื้อ
มันเป็นท่าเต้นอันเนี้ย
เลย <laughs> เลยเหรอ
ไม่ร้องเนาะคอนเสิร์ตนี้ไม่ร้องเนาะ
ไม่หรอก
เออ
เล่นอย่างเดียว
ไม่เหลือมากกว่า
ไม่เหลือดนตรีขึ้นคือร้องแน่นอน
ไม่เหลือมากกว่า
ร้องเขาคัดมาแล้วพี่ เพลงนี้บอกเลยว่าดีทุกเพลง
จะพาลูกไปด้วยไหม จะพาลูกไปด้วยไหม
ลูน่าเหรอคะ
ยายลูน่าน่ะ
ชอบเหยียบเท้าคนอื่นนะเคยโดนเหยียบเท้ายังคะระวังนะคะ
ดูหน้ายังเป็นสีขาวอยู่เนาะ
เริ่มขาวเริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้วเริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้วค่ะ
ฝากทิ้งท้ายคอนเสิร์ตอีกนิดน เตรียมพร้อมไปสนุกกับคอนเสิร์ต
ค่ะก็เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมเสียงกรี๊ดเตรียมเสียงหัวเราะเตรียมเสียงมาร้องเพลงกับพวกเรา
ใช่
วันไหนครับ
เตรียมตัวกันให้ดีค่ะ วันที่ 28 29 นะคะ มิถุนายนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะพวกเราก็ซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเต็มที่เทคิวให้กับ Blood Blossom Fan Fest เลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ
NamtanFilm ค่ะเราขึ้นหลายรอบแล้วเรามีอะไรจะบอก
คู่นี้บ้างคู่
อ๋อรุ่นพี่
คู่นี้ไหมคะเขา
นี้บ้าง
เหรอ
กำลังจะมีแบบ
เขากำลังจะมี
พี่น้ำตาลครับ
อ่า
ขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
อย่างน้องอะนะ
ครับอย่างน้องทำไมครับ
น้องหล่อไง
เอ้ยก็
น้องเซ็กซี่ไง
อันนี้
อ่า
น้องก็ใช้ความ charisma ตรงนี้แหละ กลบความผิดพลาดของเราบนเวที เวลาที่เราเต้นไม่ถูกเราก็ยิ้มไปก่อน ใช่ก็คือถ้าเราสนุกคนดูก็สนุก
อ่
ครับ
อยากเห็นอะไรในคู่นี้ไหม
า
อยากเห็นความเซ็กซี่ไม่
พิเศษ
อ่า
เคยเห็น
อ๋อ
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
ใช่ไม่เคยเห็นก็เลยอยาก
เดี๋ยวมันจะโซะนะแล้วเดี๋ยวมัน
โซเลยเหรออยากเห็นจูเนียร์เซ็กซี่อ่ะ
โซะนะ
เซ็กซี่ไหมอ่ะ
เซ็กเศร้าได้ไหม
เซ็ก
อ่ะเราเตรียมไปถึงไหนละ
ตอนนี้ก็ คุยกันเยอะครับคุยกันเรื่องแบบว่าเราจะให้โชว์เราออกมาในทิศทางไหนจริงๆแล้วยังไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเก็บไว้พูดใน
อ๋อ
พรุ่งนี้
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพูดพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการ press tour กัน
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวจะมาบอกแน่นอนว่าไอ้ทีมงานต่างๆนานาวันขายบัตรยังไงเราเตรียมอะไรมีเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้างเดี๋ยวรอติดตาม press tour ของเราพรุ่งนี้ได้
ที่คุยนี่คุณข้างๆเขาตกลงได้ไหม
อะไรนะครับ
ตกลงเพราะก่อนหน้าที่เราจะมางาน GMMTV POCKY IDOL เนี่ยเราไป
เนี่ย
ใช่เราเพิ่งประชุมกันมา
ประชุมกันมา
อ่า
ครับ
มีอะไรที่เขาเสนอมาแล้วรู้สึกแบบอ่ะได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมรู้สึกว่าที่พี่จูเสนอมาดีทุกอันชอบทุกอันชอบทุกอัน เพราะว่ายังไม่มีอะไรแปลกๆดีทุกอันนะดีทุกอัน
เราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา
ไปนะครับ
เราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา
พร้อมครับพร้อมเสมอพร้อมเสมอถ้าพี่จูพร้อมผมก็พร้อม
อ่า
ครับ
มีอะไรกังวลไหมคะ
เออพี่มาร์คเป็นอะไรกับผมบ้างไหม
มีไหมมีไหม
มีอะไรกังวลไหมจริงๆยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็จะมีตอนนี้มีเวลาอยู่เยอะก็จะฝึกซ้อมให้เต็มที่ทั้งสองคน
อืม ทั้งร้องทั้งเต้นเอาอยู่แน่นอน
น่าจะอยู่
จะว่าคราวนี้แหละจะได้เห็นเลยว่าจูเนียร์กับมาร์คทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ
อยากดูไหมล่ะโจหัวนี้ดีไหมดีนะโอเค
อยากดู อยากดู
อาทิเช่น
ดีมาก
ครับ
อย่างเช่น <laughs> มาร์คเล่นตลกเคยเห็นหรือยัง
เอ อ
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เคยเออ
ไม่เอาเลย
ได้ถ้าอยากดูก็เล่นได้ได้
โอเค มาร์คเล่นตลกอาจจะได้ดู มาร์คเซ็กซี่ก็อาจจะได้ดูมาร์คน่ารักก็อาจจะได้ดู ครับ
แล้วจะได้ดูพี่จูแบบไหนบ้างครับ
ทุกแบบเหรอครับอยากดูแบบไหน
ครับ
อยากแล้วเพลงอะคะมีเพลงแบบคู่เขาปะ
อะไรนะ
มีเพลงคู่ของคู่เราไหม
อ๋อ เพลงคู่เพลงคู่
เออมีเพลงคู่ไหม
เพลงคู่เนี่ยเราร้องกันอยู่แล้วครับหมายถึงว่าเพลงคู่แบบว่าเพลงไหน
พิเศษเพลงพิเศษมีปะ
เพลงพิเศษเหรอ จูว่าต้องรอติดตามเพราะว่ายังไม่มั่นใจถ้าสมมติว่ามีเดี๋ยวจะรีบมาบอก
ดูฝั่งนู้นเขาดูแบบ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ก็ทำงานมานานแล้ว
เออ เอออ่ะ
ก็รู้นี่
แต่อยากเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเขาเรียกโอกาสในครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะแบบให้
ขอบคุณครับ
ได้พิสูจน์ได้พิถาเห็น ว่าจูมาเนี่ยก็หนึ่งในตองอูนะคะ
โอ้ยเหรอ
มีทริค
จริงแต่
พี่ถาเขาอาจจะเชื่ออยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในตองอูมานานแล้ว
นี่อยากสมัครเลย GMMTV POCKY IDOL มั่นมากชอบนี่แหละความมั่นใจ
แต่
เลือกเลยเหรอ
อายุเกินแต่อายุหน้าไม่เกินนี่สมัครได้ปะ
ได้
โอเค
มีบอก trick เขาไหมเพราะว่าเราบัตรโซเอาอ่ะเรามี trick อะไรบอกพวกเขาไหมคะ
โซเอาสองรอบ อันนี้ไม่ออกแนวบอกเลยนี่ออกแนวขิงนิดหน่อยนะ
ไม่ยังไงก็โซเอาอยู่แล้วเสน่ห์ของจูแล้วก็มาร์คบอกเลยว่าคนกดซื้อ
จะมาดูไหมบอกสื่อเข้าไป
ถ้าไม่ติดงานไปแน่นอน
แปลว่าไม่มาดู
อ้าวถ้าติดงานต้องบอกว่าพี่ขอ cancel นะหนูจะไปดูมาร์คจู
ใช่จูมาร์ค
จูมาร์คขอโทษค่ะ จะไปดูจูมาร์คได้ไหม
ได้
ก็ต้อง cancel งานเลย
เขาจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายเพิ่ม
เรียนมาอีกแล้ว ไม่แต่บอกเลยเขาโซเอาอยู่แล้วเขากำลังมาช่วงนี้
มาไหน
มาหน่อยมานี่
มาหน่อยนะ
สองหนุ่มอ่ะอ้อนแม่แม่มามีหน่อย
ครับก็อย่าลืมนะครับมาดู JuniorMark Shine Live Fan Con ด้วยนะครับกดบัตรวันที่ 22 นี้แล้วครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามอยู่นะครับก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับพวกเราสองคนจะตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็มาเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ